สติสัมปชัญญะในเรื่องหลักเกณฑ์ตัดสินกรรมดีชั่ว กรรมเป็นคำกลางๆ ยังไม่ได้หมายความว่าดีหรือชั่ว ต่อเมื่อใดเราได้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หากเป็นการกระทำที่ดี เรียกว่ากุศลกรรมบ้าง สุจริตกรรมบ้าง บุญบ้าง ภาษาไทยเรียกรวมๆว่าทำความดี หากเป็นการกระทำที่ไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรมบ้าง ทุจริตกรรมบ้าง บาปบ้าง ภาษาไทยเรียกรวมๆว่าทำความดีท่านผู้รู้จริงได้เมตตาให้เกณฑ์ตัดสินกรรมดีกรรมชั่วไว้ว่า หนึ่ง กรรมดีคือการกระทำใดเมื่อทำแล้วทำให้ผู้ที่ไม่ต้องเดือดร้อนใจภายหลัง อีกทั้งมีใจเบิกบานเสวยผลการกระทำอยู่ การกระทำนั้นย่อมเป็นการกระทำดี สอง กรรมชั่วคือการกระทำใดเมื่อกระทำแล้วทำให้ผู้ทำต้องเดือดร้อนใจภายหลัง อีกทั้งมีน้ำตานองหน้า เสวยผลของการกระทำอยู่ การกระทำนั้นย่อมเป็นการกระทำชั่วการให้ผลของกรรม กรรมคือการกระทำทุกการกระทำเมื่อทำแล้วย่อมมีผลของการกระทำเกิดขึ้นมา เราเรียกผลของการกระทำนี้ว่าวิบาก มีอยู่สองชั้นด้วยกันคือ หนึ่ง ผลกรรมชั้นใน เป็นผลทางใจโดยตรง คือให้ผลในทางรู้สึกนึกคิด ถ้าทำกรรมดีก็ให้ผลเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ดี ที่เรียกว่าบุญ ถ้าทำกรรมชั่วก็ให้ผลเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ชั่วที่เรียกว่าบาปความรู้สึกนึกคิดไม่ว่าฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วก็จะเป็นวิบากตกค้างในใจ ในรูปความเคยต่อความรู้สึกนึกคิดทำนองนั้น ซึ่งเมื่อทำบ่อยๆเข้าก็สะสมจากเคยเป็นคุ้น เมื่อคุ้นบ่อยเข้าก็กลายเป็นชิน สุดท้ายก็กลายเป็นผลทางกายและใจที่ลึกลงไปอีกเป็นเหมือนพลังแม่เหล็กก้อนใหญ่ คือเป็นนิสัย อนุสัย อุปนิสัย เป็นวาสนาของผู้นั้น ถ้าเคยคุ้นชินต่อความดีชนิดใดมาก ก็กลายเป็นนิสัยดีด้านนั้นๆ เช่น บางคนก็มีนิสัยรักการตักบาตร รักการปล่อยสัตว์ รักการรักษาศีล รักการฟังเทศน์ รักการฝึกสติสัมปชัญญะ นิสัยเหล่านี้ ถ้าสะสมเข้มข้นต่อเนื่องยาวนานก็จะกลายเป็นผลทางใจที่ลึกที่สุด มีพลังมากที่สุดที่เรียกว่าบารมี ซึ่งเป็นผลของความดีที่มั่นคง ความชั่วใดๆไปตัดรอนให้สั่นคลอนไม่ได้ แต่มีอำนาจในการตัดรอนความชั่วได้เด็ดขาด แต่ถ้าเคยคุ้นชินต่อความชั่วชนิดใดก็กลายเป็นความเลวชนิดนั้น ตั้งแต่นิสัยขี้ขโมย นิสัยเจ้าชู้ นิสัยขี้เหล้า นิสัยเหล่านี้จะสะสมเป็นพลังใจด้านลบที่เข้มข้นยิ่งขึ้น จนกลายเป็นสันดาน เป็นอนุสัย เป็นวาสนาที่ไม่ดีต่อไป สอง ผลกรรมชั้นนอก เป็นผลทางรูปธรรม คือทำให้ผู้ทำกรรมนั้นได้รับสิ่งที่ดีและไม่ดี ที่ดีคือได้ลาภยศสรรเสริญสุข ที่ไม่ดีคือได้รับความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ ถูกนินทาว่าร้าย ทุกข์ทั้งกายและใจ การให้ผลของกรรมชั้นในนั้นย่อมได้รับทันทีหลังจากทำกรรมนั้นสิ้นสุดลง คือทำดีก็ได้บุญทันที ทำชั่วก็ได้บาปทันที ทั้งบุญและบาปที่สะสมไว้ต่างก็รอจังหวะส่งผลต่อไปจนกว่าจะสิ้นแรงบุญบาปนั้นๆ สำหรับผลของกรรมชั้นนอกจะส่งผลเร็วหรือช้าประการใดก็ขึ้นกับองค์ประกอบที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนถึงสี่ประการ คือ คติอุปธิการประโยค ซึ่งต้องฝึกสติสัมปชัญญะให้มากจึงจะเข้าใจได้ชัด โดยเหตุที่กฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาติไม่มีการประกาศบังคับใช้ ชาวโลกส่วนใหญ่จึงไม่ทราบ แม้ทราบก็ไม่เชื่อ โอกาสที่คนทั้งโลกจะทำชั่วจึงมีมาก อุปมาว่าคนถลำไปทำความชั่วมีจำนวนมากเท่ากับขนโค ส่วนคนทำดีมีประมาณเท่าเขาโค ก็โคแต่ละตัวมีเพียงเขาสองข้าง ส่วนจำนวนเส้นขนนั้นนับไม่ไหว เพราะฉะนั้นโลกทั้งโลกจึงกลายเป็นโลกของความทุกข์ จะหวังความสุขใดๆย่อมมีน้อย แต่ถึงโอกาสเป็นสุขจะมีน้อย หากแต่ละคนต่างร่วมใจกันชักชวนเชื้อเชิญ ให้กำลังใจกันทำความดีพร้อมๆกันไปทั่วทั้งโลก โลกของเราอาจเป็นสวรรค์บนดินก็ได้โดยต่างคนต่างเริ่มจากการเข้าวัดฟังธรรมและค้นคว้าความรู้จักตำรับตำราทางศาสนา ให้เข้าใจถูกเรื่องกฎแห่งกรรมที่ท่านผู้รู้จริงมอบเป็นมรดกโลกไว้ ตั้งใจฝึกเพิ่มพูนสติ สัมปชัญญะด้วยตนเองเป็นนิจ ผ่านการเจริญสมาธิภาวนาในกิจวัตรประจำวันเป็นประจำจนกลายเป็นเกิดกรณียกิจ ให้มีสติ สัมปชัญญะอย่างจริงจังตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ย่อมสามารถพิชิตนานาวิกฤตทั้งโลกได้ไม่ยาก และมั่นใจได้ด้วยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนดีงาม ด้วยความบริสุทธิ์กายวาจาใจเช่นนี้ ย่อมสามารถเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ยิ่งกว่าชาวโลกทั่วไปได้ ดังการเปรียบเทียบที่ว่าการที่ผู้ปกครองตั้งใจอบรมสั่งสอนลูกหลานให้ทำความสะอาดจัดระเบียบอย่างถูกวิธีและทำทันที เป็นการปลูกฝังให้ลูกหลานละชั่วขั้นต้นที่สำคัญคือเป็นการฝึกให้ลูกหลานไม่มักง่าย ซึ่งถือเป็นการกระทำดีขั้นพื้นฐานของมนุษยชาติ